สื่อให้ความรู้ชุดอาหารปลอดภัย โดยศูนย์สัตวแพทย์สาธารณสุขและอาหารปลอดภัย คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พยาธิจากปลาดิบในอาหารญี่ปุ่น จริงหรือมั่ว สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องปลาดิบกันบ้างนะครับ ระยะเวลา 10 กว่าปีที่ผ่านมา ความนิยมในการรับประทานอาหารญี่ปุ่นได้แพร่หลายเป็นอย่างมาก ทั้งในประเทศและทั่วโลก มีร้านอาหารญี่ปุ่นเกิดขึ้นมากมายในบ้านเรา ทำให้ปัจจุบันเราสามารถเลือกซื้อเลือกรับประทานอาหารญี่ปุ่นได้ในราคาที่ถูกลงมาก และเชื่อว่าปลาดิบก็คงเป็นอาหารจานโปรดของหลายๆคนเลยล่ะครับ เพื่อนๆเคยสงสัยกันบ้างไหมครับว่า ปลาดิบที่เรารับประทานกันนั้น จะมีพยาธิปนเปื้อนอยู่เหมือนกับเนื้อดิบที่เรารับประทานกันในบ้านเราหรือเปล่า ซึ่งบางคนอาจคิดว่าปลาดิบนั้นน่าจะมีความปลอดภัยสูง เพราะเป็นปลาที่เลี้ยงในที่อากาศหนาวเย็น ประกอบกับสภาพแวดล้อมที่เป็นน้ำทะเลที่ปลาอาศัยอยู่ ความเค็มของน้ำอาจทำให้เชื้อโรคต่างๆ รวมถึงพยาธิไม่สามารถเจริญเติบโตได้ วันนี้เราจะไปไขข้อสงสัยกันครับ ว่าพยาธิในอาหารญี่ปุ่นนั้น จริงหรือมั่ว ตามไปชมกันเลยครับ อันที่จริงแล้ว พยาธิในปลาทะเลที่ติดต่อมาสู่คนนั้น ได้ถูกค้นพบมานานกว่า 60 ปีแล้วล่ะครับ โดยเริ่มมีการรายงานผู้ป่วยที่ติดพยาธิจากปลาทะเลตั้งแต่ในปี 1960 ในประเทศเนเธอร์แลนด์ และในอีกหลาย ๆ ประเทศต่อมา ซึ่งพยาธิที่พบมากที่สุดก็คือ เจ้าพยาธิตัวกลม หรือที่เรียกว่าอนิซาคิส ไม่เพียงแต่พบในเนื้อปลาทะเลเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงในสัตว์ทะเลอื่น ๆ เช่น ฉลามและปลาหมึกด้วยครับ โดยโรคที่เกิดจากการติดพยาธิตัวกลมอนิซาคิสนี้ จะเรียกว่าอนิซาเคียซิสหรือ Herring Worm Disease ครับ เนื่องจากปลาชนิดนี้มักจะพบพยาธิอนิคาซิสนั่นเองครับ โดยพยาธินี้จัดอยู่ในกลุ่มของพยาธิตัวกลม ซึ่งระยะที่ติดต่อสู่คนจะเป็นตัวอ่อนระยะที่ 3 ผ่านการรับประทานเนื้อปลาดิบ ซึ่งเป็นปลาทะเลในเขตอบอุ่นและเขตร้อน เช่น ปลาแซลมอน ทูน่า ปลาคอด ปลาแมคเคอเรล และปลาชนิดอื่น ๆ รวมถึงพบในปลาหมึกด้วยครับ ซึ่งตัวอ่อนพยาธิในระยะนี้จะมีขนาดยาวประมาณ 1-2 เซนติเมตร สีขาวใส ปากมีหนามขนาดเล็ก จึงมีความสามารถในการไชผ่านเยื่อบุทางเดินอาหารได้ครับ ในแต่ละปีจะมีรายงานผู้ป่วยด้วยพยาธิชนิดนี้กว่า 20,000 ราย ซึ่งจะพบรายงานมากในประเทศที่มีอัตราการบริโภคปลาสูง เช่น ญี่ปุ่น เนื่องจากวัฒนธรรมในการรับประทานปลาดิบที่มีอย่างยาวนาน และปลาก็เป็นอาหารหลักของคนญี่ปุ่นด้วยครับ ซึ่งต่อมาภายหลังโรคอะนิซาเคียซิสนี้พบกระจายอยู่ในหลายประเทศทั่วโลก เนื่องจากความนิยมในการรับประทานอาหารญี่ปุ่น รวมถึงเมนูปลาดิบ เช่น ซูชิ ซาชิมิ ได้แพร่หลายไปทั่วโลกครับ อาการที่มักจะพบคือ ปวดท้องอย่างรุนแรง ภายหลังการรับประทานอาหารที่มีตัวอ่อนของพยาธิปนเปื้อนอยู่ คลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสีย บางรายอาจเกิดผื่นลมพิษ หรือแพ้อย่างรุนแรง จนอาจทำให้เกิดอาการช็อกได้ครับ โดยระยะเวลาในการแสดงอาการมักจะเกิดในช่วง 2-6 ชั่วโมง ภายหลังจากการรับประทานเนื้อปลาดิบที่มีตัวอ่อนของพยาธิ เนื่องจากเป็นโรคที่เกิดจากการติดพยาธิ และเจ้าพยาธิชนิดนี้มีความสามารถในการชอนไชและฝังตัวอยู่กับผนังกระเพาะอาหารและลำไส้ การตรวจวินิจฉัยจึงไม่สามารถตรวจได้จากอุจจาระ จึงต้องทำโดยการส่องกล้องเพื่อดูบริเวณตำแหน่งทางเดินอาหารส่วนต้นครับ ซึ่งเมื่อส่องกล้องแล้วจะพบลักษณะแผลในกระเพาะอาหาร เลือดออกในกระเพาะอาหาร เกิดอาการบวมแดงของเยื่อบุบริเวณที่มีการไชของตัวอ่อน การรักษาที่ดีที่สุดก็คือการคีบตัวอ่อนพยาธิออก โดยควรทำภายใน 12 ชั่วโมงครับ หากตัวอ่อนพยาธิได้ฝังเข้าไปยังเยื่อบุกระเพาะอาหารและลำไส้ จะทำให้ผู้ป่วยแสดงอาการเรื้อรัง เช่น ปวดท้อง น้ำหนักลด ท้องเสีย ซึ่งจะทำให้รักษาได้ยากกว่าแบบที่แสดงอาการอย่างเฉียบพลัน และจะต้องรักษาไปตามอาการที่เกิดขึ้นครับ ในปัจจุบันยังไม่พบว่ามียาใดที่สามารถฆ่าพยาธิชนิดนี้อย่างได้ผล 100% สิ่งที่จะสามารถทำได้คือการเก็บรักษาเนื้อปลาในอุณหภูมิเยือกแข็งในสภาพที่ต่ำกว่า -20 องศาเซลเซียส เป็นเวลานานกว่า 60 ชั่วโมง หรือผ่านความร้อนอุณหภูมิสูงกว่า 60 องศาเซลเซียส เป็นเวลาไม่น้อยกว่า 5 นาที จึงจะสามารถทำให้พยาธิชนิดนี้ตายอย่างสมบูรณ์ครับ ปัญหาที่สำคัญคือ ร้านอาหารญี่ปุ่นระดับพรีเมียมหลายๆแห่ง มักจะนิยมเสิร์ฟปลาสดมากกว่าปลาที่มีการแช่แข็ง ส่วนหนึ่งเนื่องจากความชื่นชอบในรสชาติปลาสดของผู้บริโภคครับทำให้มีโอกาสที่เราจะได้รับพยาธิชนิดนี้จากการรับประทานปลาดิบด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบรับประทานปลาดิบหรืออาหารสุกๆดิบๆเป็นประจำ ควรหมั่นถ่ายพยาธิเป็นประจำทุกปีนะครับ เพราะถึงแม้การติดพยาธิชนิดนี้อาจจะไม่สามารถป้องกันได้ด้วยการรับประทานยาถ่ายพยาธิ แต่เราก็สามารถกำจัดพยาธิชนิดอื่นๆในทางเดินอาหารของเราได้ครับ ถือเป็นการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายรุนแรงต่อทางเดินอาหารของเรานะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ได้ความรู้กันไปเยอะเลยใช่ไหมครับ เมื่อรู้แบบนี้แล้ว หากต้องการลดความเสี่ยงในการติดพยาธิอะนิคาซิส ก็ควรลดความถี่ในการรับประทานปลาดิบลงนะครับ แล้วพบกันใหม่กับสื่อให้ความรู้ ชุดอาหารปลอดภัย เรื่องต่อไปจะเกี่ยวข้องกับอะไรนั้น กด Subscribe ในช่อง YouTube กดติดตามเพจไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับทุกคน ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์สัตวแพทย์สาธารณสุขและอาหารปลอดภัย คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่